นี่ครับอันนี้คือร่องรอยอะไรครับ กำลังจะเดินทางไปตลาดครับมาเบิ่งงานรถฉีบอาทิตย์เท่าพอดีครับ มาพ่อ นายเป็นสมรภูมิรบอหย่างครับเนี่ยอาทิตย์
เออ
มันยังอ้อยขึ้นสะยุงเช่
แค่โอเค
ขั้นไหนล่ะ
เหลี่ย
อีแหละ
เออ
พูดน่ะ
อืม
คนเป็นหยังหลายบ่คน
หัวแตก
ฮะ
หัวแตก
หัวแตก ความแม่นบ่เนี่ย
ลงไหม เออ
มันถือยังอ่ะ
นะพูดอะไหนไม่ต้อง
ถนนคือดีๆอยู่เป็นหยัง
ไม่แห้ง
มันแรง
ไม่แห้งแซงทางโค้ง
แซง
แซง
เออ
พวกแซงแซงอย่างเดียวแซงดึงรถแห้งพุ่นแล้วลมไปพุ่นแล้ว
แซงรถเอียง
พี่รถมาอยู่ที่พี่
แซงแซงรถหยัง
นี่แซงกันนี่แล้ว
โอ้มาน้ำกัน
แซงกันนี่แล้ว
โอ้ยนะฮะ
รถบ่มีรถจะขั้นเดียวนี่
เออ
มาเลยดึงรถแห้งตัวใส่นี่ยัง
แซงกันแล้วก็หักเข่าซ้ายแห้ง
เออหาแห้งเลยใส่ไปมาแบบนี้
โอ้ลม
ลงพุ่นแล้วใส่ไปพุ่นแล้ว
ลม ลงแห้งบ่
แห้งแห้งแล้วมึงดูพุ่นแหลกมันรถมาอยู่พี่แล้วพุ่นน่ะรถมาอยู่พุ่น
โอ้
พี่รถมาอยู่ที่พี่
เงียบอ่อยซะเลยถ้อยว่าเห็นบ่ได้สองอีจันเดี๋ยวนี้ สองหรือสามบัว
พี่รถมาอยู่พี่แม่งมาแห้งมาแห้งพุ่นอ่ะ
นี่ครับรถ
มันอยู่ที่พี่รถ
ไอ้ เจ้าคุณปูเฮานี่ก็ไปเกี่ยวรับจ้างนะครับของทีมงานพวัต นำทีมโดยพวัตครับ แต่ว่ามือคีบนี่อาทิตย์เมฆครับผมไปคีบรับจ้างพูดนะครับผม ทางไปซิวเรื่องนะครับ
ว่าใส่หลาย
เรียนรถมา ต่อดากมานำกันดีๆก็เลยแซงกันด้วยซินี่ รถลากอ้อยนี่ก็มีกันทั้งเบิด สี่คันนะครับผมซาลี่
เดี๋ยวสามเลย
ซาลี่รถไถสองครับแล้วก็หกล้อน้อยหนึ่งแล้วก็อีแตนคันหนึ่งครับคันนี้
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
รถไถเพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ
เฮ้ย มึง
เนี่ยเรือน้ำก้นกันมาดีๆก็มาแซงกัน
ตายหนึ่ง
อ่ะ
เอ้า
นะครับ เพื่อนนะ กินข้าวไป
กินว่ามัน
เพื่อนได้ยังสู้กิน
คือว่ามากินย่างกุ้งตอนแรกว่าย่างอยู่กินยังกินยังกินแล้วก็เลี้ยวกินเขาแก้ว
ย่างกุ้ง ล่มโดนไปเนี่ย
เห็นแล้ว
พอชั่วโมงไป
พ่อแล้ว
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงตรง
แล้วมาเที่ยงมาเที่ยง
ลมประมาณ ลมประมาณเที่ยงพอดีเห็นปะ
โดนโดนแล้วจน
อืม
โอ้ยนอนก็เห็นนอนให้ให้
อืม
หาเงินไม่ต้องเลย
เพิ่นนำไปเอิ้นบ่หรือโทร
คุณโทรไปโทรไป
โอ้โทรบ่อยเอารถชีพมา
ที่บอกอยู่แต่ว่ารถล่มไปแล้วรถใหญ่ล่มเลยก็ไปโดนแล้ว
ครับรถชีพไปชีพอ้อยอยู่ในไฮนะครับผมเพิ่นจะอ้อยไปลงนะครับทางนี้อยู่ลั่นเอราวัณนะครับ
ทางกับทางดีๆแม่ลงไหม
มาลงโน่นมานี่เลยมาแซงกันครับ แซงกันกันเลยล่ม อ่ะ อ้อยกับซะยุงใช่เหรอเนี่ย
รถแห้ง อยู่รถแห้งอยู่ที่ละ
ดีครับคนบ่เป็นหยังหลายหัวแตกแม่นบ่อาทิตย์ อย่างเดียวบ่
จากแล้วมันมาตั้งหัวแตกพุ่นกับหัวอยู่เลียดออกเลย
แต่ โอ้ใครอยู่เพราะว่า
มีเก็บไรเจอแล้วลงทางลงทางคนขับเออลงทางกัน
หน้ารถหกล้อนี่มันมันมี ประตูมันมีกระจกนะครับ ถ้าเป็นยังอีแตนนี่
มีดอกลง
เป็นย่านถ้าล่มลง คนนี่ฟงออกไป รถทับกันยากอีกแหละ โอ้นี่เอาเราอ้อยสภาพนี่เราเพิ่นจะเอาอหยังมาถ้อยไปยังไง เจ้าของเพิ่นในบัดนี้
เรีย ใส่จันเพื่อไว้ใส่สลีใส่จันเพื่อ เลยเอา
ขึ้นเดี๋ยวนี้เลยบอกคือว่าจะอีเต็น
เดี๋ยวเพิ่นกำลังมา
เด้อ มากับน้องบอดครับไว้ไป
จอดใจที่จันจอดไว้จอดฟังพุ่น
ตลาดสิบุเรียงครับพอดีก็เลยมาเบิ่งงานรถขีบเฮาพอดี
จอดฟังพุ่นที่จัน
หากล้วยหายังมาตั้งดีๆเออกล้วยทั้งหลังรถไอ้ทิศ ไปทั้งหลังรถผมเด้อเอามาตั้งดีๆ
ตั้งไว้ตั้งพุ่น
อืม
ตั้งพุ่นละเออใจ
นั่น
เอาเอาลงไปตั้งไว้พุ่นแล้วพุ่นใหม่
ใช้ใจไปขึ้นทางไหน
ตั้งพุ่นปะ
เหรอ
ขีดฟังนี้แรงถามฟังใจยินฟังกัน
อืม หาผู้มาโบกมาบอกรถนะเด้อ
เออก็ออกมาออกมา
ขันคนบ่หลายอย่าเขียบเด้อนี่อันตรายลงโน่นมา
บ่ฮู้เด้อ
เหยียบบลูฝ่าอย่างเด้อนี่ นี่ครับ ขีบไก่แล้วก็ยังมาเจอปัญหาอีก <laughs> มื้อนี้จะได้พอ ห้าสิบตันหกสิบตันบุบุ มันแล่นไก่ครับ
นี่ดีไม่ให้มันเดี่ยวไว้ด้วย
แต่ธรรมดาครับ นักรบย่อมมีบาดแผล รถรถเป็นได้ล่ะรถหกล้อ ขี่ได้บ่สตาร์ทได้บ่
แล้วน้ำมันเตรียมทางมึง
โอ้โอ้น้ำมันดิเนี่ยโอ้แห้งแนวเนาะ
หมดตัวน้ำมัน
บดขวางทางครึ่งหนึ่งอีดีตอนลง
โอ้ยควงเลยอยู่นี่
เฮ็ดเฮ็ดยังไดขึ้นมาเนี่ย
ดึง
สลิงดึงยกขึ้น
อืมพูดแล้วลงไปข้างใต้ดึงข้างใต้
ผู้ใดเอายู่ไปพุ่นมาเนี่ย
ไปไอ้ลากไป
โอ้รถชีพลากไปโอ้
เดี๋ยวอยู่นี่ว่าที่ปีนลงขึ้นทางเก่าไว้ปีนน้องเดี๋ยวเลียดเพิ่นเห็นมัน
โอ้มีหอดเลียดพร้อม เฮ้ย
เลียดคนเห็นมัน
เดือน อืม
แตกแห้งอยู่หัวกันเลยมึงเลียดออก
แลนแซงขึ้นมาดีๆก็หักเข่าแห้งมันบ่ มันก็เลยหงายลงเลย
เลี้ยวหามันเลยเหตุการณ์
จังหวะที่รถบรรทุกหนักนี่ถ้าเฮาเลี้ยวซ้ายนี่น้ำหนักมันสิเวียงลงขวานะครับผมถ้า
เลี้ยวดึง ดึงรถบ่เป็น ดึงรถบ่เป็น
เลี้ยวขวาแห้งน้ำหนักสิเวียงลงซ้ายนะ
ดึงรถบ่เป็นเลยอันตราย
อันตรายคือกันนะครับ เห็นไหมพ่อ พิจารณาเบิ่งไป
โอ้คอนหมู่บ่ฮู้ฝากหมู่บอกนำเพิ่นดอก
ว่ามัน
เอาอีจันแห้งดิ
สามอีแตนเพิ่นสิอยู่นี่
แจ้งเบิดแล้วนะ
บ่แม่นอีจังที่ได้แซงได้
เอารถแรงไหม
เพิ่นเฮ็ดอีหยัง
รถแรงไหม
อ๋อแต่เก่าเพิ่นคือแรงก่อ
โอ้ยมันจอดเหี่ยว
นะครับพอทีมงานที่เป็นเรียนน้ำกันนะครับนี่พอเราประจำการรถอีแตนครับ
เพิ่นเพิ่นมาอยู่นี่เหรอ
เดี๋ยวสิแม่งโอ้
นี่ครับก็ถือว่า คนบ่เป็นอย่างไรครับ นี่มันยังไงกู้ภัยบ่
อย่างนี้
ครับเอ้า เป็นไงพ่อ
ลิ้น
วิน
รับแขก
อืม
เป็นแต่หัวอย่างเดียวมันบ่
เก็บหลังเก็บหลังพร้อมเนี่ย หนาวแล้วบัดนี้
อ๋อ พักผ่อนก่อน ครับครับ
เดี๋ยวให้ได้เด้ออ้อยได้ให้
<laughs>
บ่ได้มาหาหมู่ง่ายดอก
ครับครับครับ เอาอ้อยพอเราได้เนาะ โอ้โอ้โอ้
อ้อยไม่อ้อยไม่บอกนี่
โอ้
มันบ่ขาดแต่ตันกลัวเหรอน้องเราอยู่นี่
ให้เล่นๆมันว่า
เฮ็ดเล่นเล่น เฮ้ย อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวรอ มันต้องหาคนหลายๆมาโบกรถโบกอย่างพร้อมเนาะมันลงโน่น
บ่บ่
รถทั้งทั้งสี่คนกำลังเหยียบใส่ดีๆได้นี่
อย่าเพิ่งไปเลยดอกอาจารย์จะฟังพุ่น
บ่มันอันตรายก็รถขีบเขาได้เรียนขำทางกลับไปก็มาเอานี่
เนี่ย
จอดทางมัน
เอานี่
ใส่เลยนี่ได้ทางใส่คว้างน้ำตัวนี้
ขีบอยู่ข้างในได้บ่ไอ้ทิศ บ่เอาไปขึ้นข้างในได้บ่น่ะ
ใช่
บ่ต้องไปขึ้นในมันเรียนขวางทางรถเขาเหยียบมา
ไม่ไปหรอกข้างในไปขึ้นไหนรถจะปีนโน่นปีนไว้อยู่
ได้ชีพนี่เล่นเข้าไปนั่นรถต้องจอดขวางอยู่ในนั้นเลยนะ
เอาแค่ จอดนี่ร้องไว้ทั้งพี่เพราะมันเพราะขีบแลนอ้อมทั้งพี่มันบ่ได้ขวางทางมันได้นะ
รถมันมาแห้งไว้นั่นเด้อนี่มันบืนตายเด้อรถมันเบียบบ่ขึ้นเด้อนี่ปัญหามันเดี๋ยวนี้
คนคือแรงอยู่ว่ะ
มันเป็นคักปานนั่นบ่ รถคีบนี่ก็เสียง ว่าปกตินะครับ นะน้ำมันนี่ ตันใส่หน่อยนี่ก็เบิ้งแล้วนะครับผม เราพวกกล่องพวกยังก็เอามาเปลี่ยนใหม่แล้วแต่ว่าเสียงมันเป็นแบบเครื่องยนต์ทำงานมาเต็มที่ครับ เดี๋ยวรอเบิ้งอีกหัว หัวฉีดนะครับผม อาการแบบนี้หัวฉีดน่าจะบ่ปกติครับ ฮะ น่าจะขึ้นอยู่นี่ได้อยู่แล้วครับนี่ จอดขวางได้นี่ เพราะว่า มันต้อง ระมัดระวังความปลอดภัยของรถขีบเขาพร้อมครับ เหตุงานกลางถนนเพราะว่ามันเป็นถนนเส้นหลักครับจาก อ่าบ้านดอนปอ ไปศรีบุญเรืองนะครับผม หลายๆหมู่บ้านก็เที่ยวทางเส้นนี้ครับ ทางก็ดีพร้อมครับเนี่ย จังว่าเหยียบทรงครับ ไอ้เมฆ ขึ้นอยู่ข้างในได้อยู่ เพราะ
บอกว่ากำไส้กำไส้ออกไปรถ
กำไส้กำไส้ยังรถ
บ่ได้เลี้ยงนี่นะเลี้ยงหลังได้นี่กำไส้ข้างเราก็ไปเลย
รถไหล
มีเอิญโทรมาโบกอีก มันขึ้นยากข้างในไปเรียนออกไปยัง
เอานั่นไหมจอดอยู่แยกกันไหม
ไหน
นั่นน่ะจอดขวางไว้แยกเทียบกำขึ้นไปขึ้นไปน่ะ
ถามมันรู้มันเขาไปบ่
เข้าไปเจ้าเคลียร์ทางไว้เพื่อนดีๆ แต่มาจอดอยู่ทางสิก็เป็นแต่ย่านเดินทางลงโน่นพอดี
มันคือเก่าเลยถอยออกมาเอาไว้
อ๋อมันก็เสี่ยงหน่อยเอากันอยู่ดิ ส้ม สิงนักบิดแล้วมันจิจูบดากเอาอ่ะ
ข้างในเขาโบกคนหนึ่งเนี่ยเราฉีบอยู่ข้างๆนี่นี่
ซุ่มสายหมอบอ่ะ
โบกคนหนึ่ง
ไอ้แม่เขียนกองนี้ออกก็ได้ไอ้ กำมาไว้ฟังนี่ก่อนก็ได้ แม่นครับ
เรียกว่าต้องโบก
บ่บ่ต้องเอาไปใส่ข้างในเอา พ่อเดี๋ยวรถเข้าไปข้างในได้ครับ
รถตัวนี้เที่ยวชีพยืมห้าชีพเนี่ย
โอ้ โอ้ยนี่แม่อยู่เจ้ามีคน
โอ้ยไม่ให้กันบ่มีบุคคลโบกบ่ชีพบ่ฝันแล้วดันพวกคุณแล้ว
<laughs>
ยอมป่าแล้ว บอกคนหันคน
ไป
บ่เลยบวกให้
เกี่ยวชีพ ดึกอยากซ้ำเออที่ไหน
ครับ
เฮ้ยบวกให้
ไป
ผู้ขับรถอะไร
นี่คุณเรียกไว้แล้ว
นี่ครับฟังเสียงรถชีพครับ หัวฉีดน่าจะไปวันแล้วครับเพราะว่ามันดังแบบ บึ๊บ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 นะครับก็ยังอีแตนนะครับผม ไป
เรียนงานนั้นตัดไปก็
ครับสภาพอ้อยเป็นแบบนี้เจ้าของอ้อยก็ต้องทำใจครับ เฮ้ยพยายามให้มันเกิดหรอครับเรื่องแบบนี้ นะ เจ้าของอ้อยเนี่ยก็ เสียเวลา เสียรถครับ เพราะว่ารถล่มไม่ใช่มันก็ต้องเอาไปเช็คก่อนหน้าก่อนเอามาใส่งานนะครับผม โยกไปเลยโยกไปเลยโยกไปเลย โอ้ รถก็ยังรถบ่มีแห้งแหละครับ เมื่อนี้กับวันอาทิตย์ครับร้านอะไรบ่เปิด แผ่นถอดออกมันก็ได้เปลี่ยนพร้อมนะครับหัวฉีด เดี๋ยวต้องรอเบิ่งวันจันทร์ครับ โอ้ น้ำมันอะไร นี่ครับรถหลายๆเลย เนี่ยต้องค่อยโบกรถเองสินะเพราะว่า ทางตรงพอดีครับรถหลายแห้ง ไปครับพ่อ มากับลูกชายครับ กับภรรยา ว่าจะไปตลาดนะครับผม เลยว่าจะแวะมาเบิ่งงานรถเชียบพอดีครับพอดีออกมาก็โทรหาแต่ว่ารถ ขว่ำนะครับ ไปเข้าไปเลยครับเนี่ย ไปเข้าไปเลยครับ พ่อ พ่อถอยเข้าไปจอดอยู่แยกข้างในเลยเด้อขวางเชียครับ ถอยเข้าไปเลย ไปเลยครับ ไป ไปครับไปเลย ไปครับ ถอยตรงไปเลยครับพ่อ ขวามาอย่างไรครับ สามแยกนี่เลยครับเนี่ย หักหักไปหน่อยนึงก็ได้แล้ว ครับ หักหักไปหน่อยนึงพ่อรถเวียงขึ้นได้กับพ่อแล้วครับ พอเลยถอยไปไล่พุ่นเถอะ เอาไล่นั่นก็ได้ครับ โอ้โห อันนี้ก็ได้ครับนี่นี่ก็ได้ ขวางเลย ที่แล้วไว้ให้เราหัวไปทางพุ่นนะ บอพ่อ พ่อจอดขวางเลยเด้
ขวางแน่เนาะ
ครับถอยถอยดาวไปพุ่นไหมเราเลี้ยวขึ้นไปน้อยนี่ก็ได้แล้วครับผมนึกว่าจะเอาหัวมาทางพี่
วางไว้
เอาเฉียงเฉียงเล็กน้อยก็ได้ไม่ต้องขวางแห้ง เดี๋ยวไม่ดิ้นออกยากแง่มัน ครับ มาตรงมาพี่ไหมพ่อ เอาขวางไปไล่นั่นก็ได้ ครับ ขวางไปนั่นก็ได้
แล้วมันจะกินง่ายบ่
ได้ครับได้ได้ได้ ได้เยอะได้เยอะ
ได้ครับ
เพราะว่ามันถอยสิดอกกำว่างกำว่างรถ
ได้เอาที่ละ
เนี่ยมันก็อยู่ค่าต้นไม้ต้นมะขามนี่เล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเอาหัวไปไล่ที่ผมว่าน่ะจะพอดีครับ อันนี้ก็ได้ครับเนี่ย เดี๋ยว ไอ้ทิดเมฆก็แลนถ้อยขีบเข้าไป ว่างเอานะครับมันก็จะปลอดภัย นะครับ ว่ามันอยู่ถนน ทางหลวงพดครับ โอเค จัดการเลยเด้อ เดี๋ยวไปเอากลวยให้ไอทิศเมียก่อนครับ พอดีผมมีกลวยอันนึงอยู่หลังรถผมครับ ปกติกลวยมีหลายอันอยู่ครับแต่ว่า บ่ได้คิดว่านะครับว่าจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยบ่ได้เอาติดรถมานำ มีอันเดียวพอดีนะครับเดี๋ยวไปตั้ง ลัดรถไว้ นะครับ นี่ครับ กล้วย เดี๋ยวไปตั้ง ไว้สักประมาณช่วงนี้ก็ได้ครับเนี่ย ทางเครื่องกลางถนนนะครับเพราะว่า ไอ้สัญญาณจากรถที่มาทางตรงลงโน่นมาพอดีครับ ประมาณห้าสิบเมตร นะครับ เพิ่นเห็นกล้วยแล้วเพิ่นก็สิชะลอนะครับ เพราะว่าในกรณีแบบนี้ ถ้าอุบัติเหตุอยู่ข้างทางกลางทางแบบนี้นะครับผมส่วนมากมันจะเป็นซ้ำซ้อนนะครับ มันอันตราย เพราะว่าผมเห็นหลายๆเคสรถอ้อยขวมจังซี่เวลารถลงมาแห้งนี่ก็ อาจจะมาจูบกันได้อีกนะครับ ระวังยากครับผม เดี๋ยวให้อาทิตย์เฮา ค่อย ไปใส่เอานะครับ อันนี้เดี๋ยวค่า ใส่ใจห้องค่อยคุยกันที่หลังครับกับเจ้าของอ้อยนะครับผม เพราะว่าเฮาขีบเต็มมาแล้วนะครับเที่ยวนึง นะครับก็ต้องได้มาขีบขึ้นอีกเที่ยวนึงนะครับ ก็ช่วยๆกันไปครับ นี่ครับเสียงรถบ่ปกตินะครับเดี๋ยวนี้ มาเลยมาเลย นี่ครับ อืม เหยียบก็บ่ค่อยขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวต้องเช็คเบื้องที่หัวฉีดนะครับเดี๋ยวผมไปธุระกลับมาก่อน เพราะว่าใส่หน่อยอยู่ถังน้ำมันก็เช็คแล้วนะครับผม ระบบน้ำมันก็ไหลหมุนเวียนดีครับ ผิดแต่ว่าเครื่องยนต์มันทำงานได้บ่เต็มที่นะครับ ดังหรือยังรถอีแท็กเนี่ยครับ ไปครับ นี่อ้อยถ้อยกันน่าจะได้ประมาณสองอีแตนนะครับ ไปโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะ ไปธุระก่อนนะครับผมเพราะว่า ไปนัดหมอไว้ครับ เดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปเลยครับเด้อ เมื่อคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับ ของสมาคมชาวไร่อ้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ